อัปเดตหน้างานครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้เฮาสิใช้รถเครนใหญ่ครับผม นี่ครับ 35 ตัน เครนน้อยเทียบบ่ถึงครับผม นั่งหดน้ำครับพี่น้อง เป็นบันไดเนาะ เฮาสิเทบันไดก่อนครับ นี่ครับ เต็งปูนบันไดก็จะแตกต่างกับสเต็งปูนข้างบนนะครับเนาะ ตัวนี้จะสเต็งหลายกว่าบันไดครับ รับน้ำหนักครับผม สองชั้นครับ นี่ครับ หน้าระเบียง หน้างานเฮาพี่น้อง ยามเช้าครับผม สวัสดี นี่ เอาเครนใหญ่ครับผม เทเนาะพี่น้อง เอาเบิ่งตอนเทนะครับ กำลังเข้าครับ นี่ครับ นี่ใส่เป็นรถเครนใหญ่ครับผม รถเทียบบ่ถึงครับ นี่ครับ เครนใหญ่วันนี้ นั่นแหละครับ ยกเทสะพาน ไอ้นั่นนะครับ เทบันไดนั่นนะครับ ครับ ครับ ลองเนาะ ทดลองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะฮอดที่บ่ บันไดเฮาบ่ ตัวนี้สร้างเป็นคอนกรีตอัดแรงครับ บันไดครับ ครับ ลองเบี่ยงเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าองศาของเครนจะไปทางใดได้ ลงตรงใดได้ เบี่ยงองศาก่อนครับ หาองศาที่ว่าจะมาลงบันไดเฮาพี่น้อง นะครับ ครับ ถือว่าโอเคครับ ลองก่อนครับ เป็นโปรเจกต์ที่สองครับพี่น้อง กำลังมา ครับ กำลังเบี่ยงมาครับ โปรเจกต์ที่สองครับ มาแล้วครับ เบิด
ไป
โปรเจกต์ที่สองที่ผ่านไปแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็โปรเจกต์ที่สาม โปรเจกต์นี้เขาก็จะใส่วายจีเนาะครับเนาะ วายจีครับผม ครับ วายจีเพื่อให้อัดแน่นกว่าเก่าเนาะ เดินไป มาแล้วครับ ตอนนี้ก็เทได้ขึ้นมาครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่วายจีก่อน ความแข็งแรงเนาะ งานเฮามีสี่ห้าคนแล้วพี่น้อง ครับ มาเทข้างบนบันไดเสร็จเนาะ นี่ก็จะเป็นเทข้างบนครับผม ใส่จีพี่น้อง เทเสร็จก็คือตั้งเสาครับ มัดเสาตั้งเสาพี่น้อง ตามผลงาน ต้นผลงานครับ ว่างานเราจะเป็นจังไดเนาะพี่น้อง นั่นแหละมิดด้า <laughs> ภาษาพม่าครับพี่น้อง มิดาแปลว่าสามเหลี่ยม <laughs> ครับ สะเก็ดแรกมาแล้วครับพี่น้อง นะ ครับ มันคงสี่ชั้นได้ครับ แรกมา นี่ครับพี่น้อง หลังจากเขาเทปูนชั้นบนที่เรียบร้อยเนาะ หดน้ำไว้ครับผม ปูนแห้ง มันจะเทบ่ค่อยหนาเนาะครับพี่น้อง มันจะมีอีกชั้นหนึ่งครับ เพราะว่าพื้นตรงนี้จะเป็นไม้เนาะ ก็ต้องเอาไม้มาวางแล้วก็เทอีกชั้นหนึ่งนะครับ หน้าระเบียงพี่น้อง เทเสร็จแล้วครับ นี่จะเป็นบันไดเนาะ เทมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ที่เรียบร้อยครับผม บันไดนี่ครับ ยืนเขาก็จะเริ่มแกะแบบนะครับ เทเสาพี่น้อง หดน้ำไว้ครับ เพื่อให้ชุ่มนะครับ ให้พื้นมันมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นครับ